สวัสดีค่ะครัวคุณติ๋มมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ ติ๋มจะพามาทำนมเย็นแช่แข็งนะคะ เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ อยากกินอะไรเย็นๆนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เครื่องมันก็จะมี เฮปูบอยน้ำแรงนะคะ อันนี้ติ๋มจะเพิ่มนมจืดไปด้วยนะคะ แล้วก็นมข้นนะคะ น้ำตาลค่ะ ความหวานตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้ติ๋มใส่ไปหกช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อนะคะ อันนี้ติ๋มจะเอาน้ำไปต้มก่อนนะคะ น้ำนี้ติ๋มจะต้มให้อุ่นให้ร้อนก่อนนะคะ ประมาณนี้พอนะคะ ติ๋มจะปิดแก๊สแล้วนะคะ ให้มันอุ่นก็พอนะคะ มันไม่ต้องร้อนจนเกินไปนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะเทน้ำตาลลงไปเลยค่ะ นมจืดค่ะ ใส่ลงไปเลย นมข้นนะคะ ชอบหวานมากใส่มากชอบหวานน้อยใส่น้อยค่ะ อันนี้ติ๋มจะใส่เยอะหน่อยนะคะ มันจะได้หอมนมนะคะ หนึ่งกระบวยเต็มๆนะคะ ติ๋มก็จะเพิ่มอีก ใส่ไปชวนกระบวยค่ะ นมข้นนะคะ ติ๋มใส่เยอะนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะใส่กระบวยนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันหวานก็ลองชิมน้ำมันดูก็ได้นะคะ ถ้ามันไม่หวานก็เติมอีกได้นะคะ อันนี้ติ๋มจะเพิ่มอีกนะคะกลัวมันไม่หวานนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เยอะๆเลย เพื่อความอร่อยนะคะ ติ๋มใส่ห้ากระบวยเลยนะคะ มันจะได้หอมดี คนให้ทุกอย่างในไลน์เข้ากันดีค่ะ แล้วเราจะมากวักใส่ถุงนะคะ อันนี้ติ๋มใช้ถุงประมาณนี้นะคะ ทุกอย่างในไลน์เข้ากันดีแล้วติ๋มจะมากวาดใส่ถุงนะคะ เริ่มเข้าหน้าร้อนจะเข้าสงกรานต์แล้วนะคะเนี่ยค่ะถุงติ๋มใช้ประมาณนี้นะคะ ถุงมันเล็กอาจจะกวกยากนิดนึงนะคะติ๋มจะใช้อันหัวขวดนี้นะคะเนี่ยค่ะตัดประมาณนี้นะคะ ติ๋มก็จะเอาใส่ในนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ มันอาจจะกวกง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ กวักไปเลย กวักเข้าประมาณเราพอมัดได้นะคะไม่ต้องมันล้นจนเกินไปนะคะเราจะมัดไม่ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะติ๋มก็จะมัดเลยค่ะ มัดก็แบบนี้นะคะไม่ยากนะคะ สับยางรัด หมุนหมุนรอบๆให้มันจนตึงได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ นี่แค่นี้ก็ได้เรียบร้อยแล้ว ง่ายนิดเดียวเนี่ยค่ะ ใส่ไปเลย มันโดนมัดไม่น้อยก็เทออกค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ จับ รัดยาง แบบนี้นะคะ หมุนหมุนไปรอบๆนะคะ ให้ยาลึงยางให้ตึงนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆค่ะ ทำแบบนี้เรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ ประมาณสามกระบวยนะติ๋มกวดต่อนะแต่ละถุง มันเยอะนิดนึงก็เทออกนิดนึงค่ะ นิ้วนี้จับไว้ แล้วก็เอามาตะอ้วนมาตรงนี้ปล่อยค่ะ มันก็แน่นแล้วนะคะ เด็กกินไร่ผู้ใหญ่ก็กินไร่นะคะ เด็กๆนิ่งชอบเลย ของเย็นๆแช่แข็ง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เตรียมจะเก็บใส่ในนี้แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ช่องพิษนะคะ ได้เยอะอยู่นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดถุงนะคะ สิบสองตรงนี้นะมันไม่เต็มดีนะคะ หมดแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ตามติ๋มไปเลยค่ะ มาค่ะ ติ๋มจะแช่ช่องฟิตนะคะ พรุ่งนี้ค่อยมาดูกันนะคะ แช่ไว้ข้ามคืนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันค่ะ ติ๋มจะมาดูนมเย็นแช่แข็งแล้วนะคะ ว่าแข็งโตหรือยังนะคะ ติ๋มจะเอาออกไปตรงกินนู้นนะคะ วันนี้แดดร้อนมากเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวตามติ๋มไปเลยค่ะ ติ๋มจะมาแกะยางมันออกได้ชิมดูนะคะ รสชาติอร่อยดีไหมนะคะ อากาศร้อนๆเอามากินอร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ยางมันก็แกะง่ายๆเนี่ยค่ะแข็งตรงนี้มากเลย มีน้ำเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าข้ามคืนมานะคะ อร่อยนะคะ หอมมากเลย ทำให้เด็กๆกินเล่นก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ จะแข็งอย่างนี้เลยนะคะ เราก็เอาไปหลุดกินอร่อยนะคะ ลองไปทำกินกันดูนะคะ วันนี้เต็มไปแล้วนะคะ อร่อยมาก